Spoil การ์ดแพ็คใหม่วันที่ สาม ครั้งที่ สอง ครับ part สอง กันดั้มของเราไม่แพ้ Bane แล้วครับ กันดั้มของเราไม่แพ้ Bane แล้วครับทุกคนด้วยความสามารถของการ์ดใบนี้ นี่เขาบอกว่าเป็น follower ไล่สอง stat สอง สอง นะ มีความสามารถคือเมื่อลงเมื่อลงสนามนำชิ้นส่วนหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นเมื่อ evo เลือกการ์ด artifact บนมือของเรา หนึ่ง ใบ ได้รับวอร์ดและการ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายจากความสามารถครับ ใช่ครับ Bane คือความสามารถ และถ้า Bane มันโดนตัวนี้ ไอ้กันดั้มของเราก็จะไม่ถูกทำลายแล้ว เพราะมันกันทำลายจากความสามารถไงเล่า เฮ้ย ดีใจด้วยครับ สายกันดั้มทั้งหลาย การ์ดเทพครับ การ์ดเทพ <laughs> การ์ดเทพครับ <laughs> ของดีเลย แล้วก็มาการนี้ก็กับของเสริมของ Heaven Craft ครับ สายวอร์ดนะ ความสามารถของเขาบอกว่าแฟนๆครับ สุ่มเลือกการ์ด Follower สาม ใบจากใน deck ของเราที่ cost สามหรือต่ำกว่า ลงบนสนามโคตรเจ๋งความสามารถ อันนี้ยังไม่พอนะ Super Evo ทำให้ Follower ของเราทุกใบบนสนามบวก ศูนย์ สอง และได้ออร่าครับ ออร่าคือไม่โดนเล็งจากความสามารถของการ์ดนั่นเองครับ แต่ว่าก็ยังแพ้พวกไอเวทหมู่อยู่นะ อย่างเช่นรูนคราฟนั่นแหละ แต่ไอตัวนี้มันใส่ได้ สาม ใบไง ถ้าเราบนมือเรามี สาม ใบอย่างเงี้ยเรา Super Evo ปึ้งปึ้งสองทีผมว่าก็เอาอยู่อยู่นะ เฮ้ย โคตรเก่งอ่ะเฮียคือแบบบวกหนึ่ง สองจากไอตัวนี้เนี่ย แล้วก็บวกศูนย์ สองจากไอเนี่ยเท่ากับว่า turn นั้นคือบวกไปหนึ่ง สี่เลยนะเว้ย ตูดโคตรใหญ่อะโคตรหนาทุกคน โอ้ยินดีด้วยสำหรับสาย Heaven Craft ครับยินดีด้วยครับ ผมยกนิ้วให้หลายรอบแล้วคือแบบการ์ดมันดีมากจริงๆ spoil ครั้งนี้คือ โอ้โหกันดั้มคือแบบได้ buff เต็มๆอ่ะ แล้วก็ไอ้นี่ก็ได้ buff เต็มๆอ่ะ สายวอร์ดอ่ะ ว้าว มาก็จบไปแล้วนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือกันดั้มเราไม่โดน Bane นั่นแหละ อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปเฮ้ยกันดั้มยิ้มแฉ่งกันดั้มยิ้มแฉ่งโอเคโอเคเอาไว้ว่าถ้ามีการ์ดใหม่มาอีกเดี๋ยวผมก็ทำคลิปมาอีกอะโชคดีทุกคน เดี๋ยวผมเอา Discord มาให้นะเผื่ออยากอยากจะลงการ์ดไอ้ spoil กง spoil การ์ดในนั้นอ่ะอ่ะฝากเข้ามากันด้วยกด sub กดไลค์กด sub กดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ